ความตั้งใจในการสร้างผลิตภัณฑ์นม เพื่อเป้าหมายในการพัฒนาศักยภาพทางด้านร่างกายและสมอง ที่อยู่คู่กับนักเรียนในทุกๆกิจกรรมมาอย่างยาวนาน CP Meiji สนับสนุนการพัฒนาศักยภาพร่างกายและสมอง ด้วยคุณภาพของนมที่อุดมไปด้วยคุณค่าสารอาหารที่มีประโยชน์มากมายจากธรรมชาติ ออกแบบให้ตรงความต้องการเฉพาะของแต่ละคน และเหมาะสมในแต่ละกิจกรรม และในเส้นทางของการแข่งขัน ความสามารถอย่างเดียวอาจไม่พอ เพราะศักยภาพของร่างกายและสมอง คือปัจจัยหลักของการสนับสนุนความสามารถ และดึงศักยภาพออกมาให้ได้มากที่สุด ให้ก้าวสู่การแข่งขันอย่างเต็มประสิทธิภาพเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ศึกฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ สามสิบเอ็ด สี่พี่น้องประคองรัก รักโลกให้ยั่งยืน กับ สอง ปีในการเตรียมความพร้อม ให้พร้อมที่สุดก่อนลงฟาดแข้งอย่างเข้มข้น เพื่อชิงความเป็นหนึ่ง ให้ชื่อได้ถูกจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์การแข่งขัน เพราะศักยภาพที่ดีที่สุดมักมาพร้อมกับสุขภาพที่ดีที่สุด CP Meiji ผู้สนับสนุนกีฬาจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ 31 CP Meiji เพิ่มคุณค่าชีวิต